สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุนครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากที่เราเก็บเวทีอยู่ที่ ปากคาด จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็นี่ครับพากันเดินทางมา ตอนนี้มาพักอยู่ที่ อำเภอโพนพิสัยจังหวัด หนองคายเนาะครับเนาะใกล้ๆเป็นบ้านพี่น้องโซเฟอร์ครับก็เลยพากันมาจอด พักแรมจักคืนหนึ่งครับนี่ครับคืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะเป็นตอนแรงๆนะครับตอนบ่ายๆแรงๆนะครับจังสิเดินทางไปที่ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดชัยภูมิเนาะครับเพื่อไปทำการแสดงวันที่25เนาะครับเนาะ นี่ครับทีมงานเราก็อยู่นี่พักแรมกัน นี่พี่ญาติพี่น้องทั้งนี้ก็ได้พากันมาพักแรมทั้งนี้ครับ ทีมงานเราเพิ่ง ตื่นเพิ่ง เก็บของแล้วก็นอนตำรวจมาหอด บ้าน พี่น้องเพิ่นนี่ครับ ทีมงานเราก็ดัง รวบรวมเงิน กันไปซื้อกับข้าวอาหารการกินมา อยู่ กินน้ำกันครับนี่ครับ เฮาอยู่ไสก็อยู่ไรครับทีมงานเราขอแต่ว่าอยู่มีไฟฟ้าใส่มีห้องน้ำให้ใส่จังซี่ นี่ครับ นะครับทีมงานกำลัง คุณ ทีมงานกำลังอยู่ฟังผลครับกำลังปรึกษาหารือครับ ผล อยู่ฟังผลครับ รถกระจอดอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน ทีมงานก็อยู่ผลครับ กำลังปรึกษานางเศร้าเมยปรึกษาหรือพักผ่อนไปนะครับมือพักผ่อนเนาะครับเนาะมื้อนี้2มื้อครับ มีโอกาสได้พัก2มื้อแล้วก็วันที่26กันเป็นมื้อว่างต้องเดินทางไปที่ อำนาจเจริญเนาะครับเนาะหลังจากนี้ไป งานติดต่อกันฮอดสิ้นเดือนฮอดวันที่31เลยครับ ก็ขอบคุณที่ FC ทุกท่านที่ติดตามชม คลิปของสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิป คือการไปตั้งเวที นะครับแจ้งข่าว งานของแพรวพราว แสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ไปเด่นอยู่ไสมาไส ครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็สินอนอยู่นี่แหละครับนอนพักแรมกันอยู่นี่1คืนเนาะครับเนาะ มื้ออื่นจังค่อยว่ากันจะไปตอนเช้าหรือตอนเที่ยงหรือตอนแลง ปรึกษาหารือกันก่อนครับมื้อนี้ก็พักผ่อน กินข้าวกินน้ำร่วมกันอยู่ครับพักผ่อนร่วมกันนะ ตอนนี้อยู่สมาชิกทั้งหมดทั้ง รถ4คันนี่ครับรวมกันเป็น19คนครับ20คนอ๋อ20คนพอดีครับผม ครับทีมงานเฮาพักอยู่นี่20คนครับทีมงานเฮาเพราะว่ามัน วิธีใหญ่กว่าเก่ารถ ก็เพิ่มขึ้นมาคันหนึ่งเป็น4คันเนาะครับเนาะประชากรสมาชิกทำงานเฮาก็ต้องหลายเพราะว่าวิธีมัน หลายขึ้นเนาะครับนะระบบหลายอย่าง พวกฉากพวกจอพวกไฟหลายขึ้นมาก็ต้องใส่ทีมงานหลายคนครับมา รวมทั้งสิ้น 20 คนครับ 4 คันมานี่ครับมากัน 20 คนครับโซเฟอร์ ครับแน่ รวมกับตัวกับผมเองครับผม มื้อนี้ก็พักแรมอยู่ที่อำเภอ โพนพิสัยครับจังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังไปหาซื้ออาหารนะครับ แล้วจะพาเบิ่งว่าชมว่าการอยู่การกินของทีมงานเฮาเป็นจังไดครับเพราะว่ามันหลายคน สิหาหยังมาสู่กันกินจังสิพอเนาะครับเนาะ20 คน นะครับคันมีหม่องพักหม่องนอนหม่องเซาก็ดีไปครับ ก็สิไปหน้างานก็บ่ฮู้ว่าสิเป็น หม่องไรเนาะครับเนาะก็ดีครับมีญาติมาทางนี้ก็ได้มาพักผ่อนกันอยู่ทางนี้ครับผม จังไรก็ฝากในเด้อครับเด้อช่องสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม ช่องน้อยๆมีหน่อยกินตามหน่อยครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็ พอมีงานแน่ครับยังบ่ทันเข้าบ้านอยู่ครับอยู่นี่ ตั้งแต่ไปซ้อมพุ่นครับวันที่24ไปซ้อมอยู่บ้านหินเหล็กไฟเนาะครับเนาะตั้งเวทีซ้อมกันผมบ่ทันได้กลับครับ มีมื้อนึงเขากลับครับทีมงานโซเฟอร์เพิ่นกลับไปคันหนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮากลับหลายคันก็บ่ได้น้ำมัน เปลืองน้ำมันแพงเนาะครับเนาะช่วงนี้ ก็ประหยัดน้ำมันซอยลูกพี่แน่ เพราะว่ากลับเทื่อนี่ คันมื้อนี้ว่าง2คันโอ้ว่าง2มื้อหมายความว่าถ้าเกิดเฮาอยู่ใกล้ที่แถวอำนาจแถวอุบลแถวยโสจังซี่มันก็ ใครแน่พอได้กลับได้เนาะครับเนาะอยู่นี่เมื่อคืนเด่นอยู่บึงกาฬพี่ครับอำเภอปากคาดป๊าดสิกลับบ้านก็เบิดน้ำมันหลายเติบเลยครับก่อนสิถึงอุบลราชธานีหลังจากนั้นก็สิไปชัยภูมิแห้งไกลไปเลยเฮาก็อยู่โซนทางนี้แล้วเฮาก็เลย มาอาศัยพักเอาพักแรมอยู่นี่ครับเพราะว่า ลูกพี่เพิ่นก็ให้ค่าอาหารการกินอยู่ทุกวันวันละ100ต่อคนเนาะครับเนาะ วันละ100ต่อคนสิมีงานหรือบ่มีงานว่าแต่บ่ได้กลับบ้านก็ต้อง ครับผม นี่นะครับชีวิตคนว่ายชีวิต หากินทั้งเครื่องเสียงเวทีเครื่องเสียงเนาะครับเนาะ แต่มีงานหลายก็บ่ได้เข้าบ้านนะครับ ช่วงนี้พอมีงานหลังสงกรานต์ไปก็บ่ค่อยหลายไปแล้วครับเงียบเพื่อนนะครับช่วงสงกรานต์เนาะครับเนาะ ก็เพิ่งมีงานมีการเต็มที่คือปีนี้แหละครับเพราะว่าหลังก่อนๆมาก็เป็นติดโควิดเนาะครับเนาะ มีติดของโควิดกันแน่ครับผม นี่ครับ นะครับทีมงานโซเดกันอยู่ฟังพุ่นครับ เดี๋ยวจะมาไปเบิ่ง ไปหาหยังมาสู่กันกินเนาะเฮ็ด นะครับเฮากับมีเงินออกกันคนละ100คนละ50คืออาหารการกินมาอยู่นำกันครับกินนำกันหาอยู่นำ ทีมเดียวกันนะครับกินนำกันสามัคคีกัน การอยู่การกิน สามัคคีกันไว้ครับผมว่า พอเฮามาหลายคน ต่างคนต่างนัด มาหลายพื้นที่ หลายจังหวัดเนาะครับเนาะ มารวมกัน ของผมส่วนมากจะเป็นทางอุบล หลายคนทาง อุบลแล้วก็ขอนแก่นมา น้อยๆมีปราจีนมาผู้หนึ่งครับ ขอนแก่น4คน นะครับเขามาหาการหางานครับมาหาเงินครับ ผลเราปิดวงเขาจังสิพากันกลับครับหาเงินเต็มที่ครับช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ไปฮอดสงกรานต์ไปแล้วก็พอมีงานแน่ครับช่วง ครับผม นี่ครับช่วงออกพรรษาไผๆก็มีงานกันเบิดครับ ฮะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ